สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับหรือในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สี่ นะครับ วันนี้เราเจอกับโมนาโกนะครับ ทีมจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ มาเปลี่ยนตัวเรียบร้อยพร้อมพร้อมมาก <laughs> ส่วนสีเสื้อนั้นเราก็ใช้ชุดที่สามแทนแล้วกันเนาะอยากใช้มานานละสีนี้ <laughs> โอเค ส่วนฝรั่งเศสส่วนโมนาโกให้เขาใช้ชุดเหย้าไปนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าบ้านนั่นเองนะจ๊ะ มา ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่สนามเหย้าของโมนาโกนะวันนี้ในกระดอนยูไนเต็ดครับออกไปเยือน ที่ฝรั่งเศสนะครับ มีการเปลี่ยนกันหลายตำแหน่งเลยนะครับ วันนี้ทางด้านของทีมเยือนนะครับ อาจจะครึ่งทีมได้นะครับส่วนทางด้านของโมนาโกครับเบนเยเดอร์เอมโบโรครับศูนย์หน้าคู่กันวันนี้ พร้อมครับ พร้อมบุกตะลุย <laughs> นี่ครับ line up ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนตามนี้เลยนะจ๊ะ นะครับทักทายกันเสร็จเรียบร้อยครับทางด้านของกัปตันทีมสี่ห้าทีแรกครับโมนาโกฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวาบอลที่กรวิน ออกมาทางซ้ายเพื่อนแม่แรงเกินไปครับ กระดอนจะได้ทุ่มครับจังหวะนี้ ทุ่มมาครับ บอลอยู่ที่วอร์จิลฟานไดดูว่าจะ รักษาสถิติชนะรวดได้หรือเปล่านะครับวันนี้ในกระดอนยูไนเต็ดเทโอนันเดสออกมาที่ซอนซอนช้าไปครับ ซอนไปแย่งคืนเรียได้ด้วยครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดช้าไปอีกครับจังหวะนี้ โฟฟาน่ามาให้เบนเยเดอร์เบนเยเดอร์เพื่อนไม่ขยับให้โดนแซะไปก่อนกรวินเก็บตกได้จังหวะนี้เข้ากลางมาให้โฟฟาน่าโฟฟาน่าก็ช้าครับเราในกระดอนยูไนเต็ดจะสวนแล้วครับแทงทะลุช่องมาให้คริสเตียโนโรนัลโด speed เข้ากรอบเขตโทษมาแล้วก้มหน้ายิงโดนปัดทิ้งออกไปโอ้โห super save จริงๆครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูของโมนาโกครับเรามาดูภาพช้าครับคริสเตียโนโรนัลโด speed ยังดีเหมือนเดิมครับยิงด้วยขวาแหมโดนปฏิเสธออกไปครับจังหวะนี้ เป็นซอนเฮอร์มินครับ รับหน้าที่เปิดครับ ดูว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับวันนี้ซอนเปิดมาแล้วเป็นฟานไดแหมมงไปโดนพวกเดียวกันเองครับออกหลังไปเลยครับ แหมน่าเสียดายครับยังไม่ขึ้นนำครับในกระดอนยูไนเต็ดจังหวะนี้เราเล่นกันสั้นๆครับทางด้านของโมนาโกครับเซตบอลกันจากแดนหลังครับแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเวลจูเนียร์ครับแม่อุตส่าห์ไปปะทะมาได้ครับแต่บอลไม่เป็นใจครับกรวินครับพาบอลขึ้นมาช้าเกินไปครับจังหวะนี้ เป็นชายเดี่ยวเกินไปนิดนึงครับมาที่ซอนซอน speed มาแล้วจะให้โรนัลโดโดนเสียบไปก่อนเอ้าครับผู้ตัดสินครับเป่าเป็นฟรีคิกทันทีครับแล้วใบเหลืองแรกของเกมมาแล้วครับ โอ้โหครับไม่ยอมให้เป็นลูกได้เปรียบครับจังหวะนี้มาดูจังหวะนี้ครับทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดรับหน้าที่สังหารนะครับ ดูว่าจะยังไงครับเล็งแล้วยิงพุ่งพุ่งเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับสู้ นาทีที่ ยี่สิบห้า ครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับขึ้นนำโมนาโกไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากฟรีคิกสุดสวยของคริสเตียโนโรนัลโด จังหวะนี้ตัดได้อีกแล้วมาให้โรนัลโดจะโยกก็ไม่พ้นอีกครับโฟฟาน่าครับพาบอลขึ้นมายังไงครับจังหวะนี้ ถึงไหมได้ด้วยครับมาที่เบนเยเดอร์ก็ช้าไปอีกครับ แก้ไขกันได้ดีครับทางด้านของเนกกาดอนยูไนเต็ด บอลอยู่ที่จูดเบลลิงแฮมจูดออกมาให้เบรนาโดซินวา แทงช่องนี้มาให้โรนัลโดโอ้โหเกือบไม่ดีครับจังหวะนี้ทางด้านของโมนาโก แก้ไขกันออกมาได้ครับ มาให้กรวินครับบอลขึ้นที่เขาบ่อยเหลือเกินนะครับวันนี้แต่ก็ช้าไปครับกรวิน ทำอะไรไม่ได้ครับ มาที่เบรนาโดซินวา ยังไงครับถ่ายให้โรนัลโดก้มหน้ายิงโอ้โหภาพมันไปกระตุกจังหวะหนึ่งครับทุกคนแหม ได้เป็นแค่ลูก คอร์เนอร์ครับจังหวะนี้ เกือบไปแล้วครับโมนาโกครับเกือบเหม่อลอยครับโอ้โห เรามาดู ลูก คอร์เนอร์จังหวะนี้กันครับว่าจะยังไงครับตอน เปิดไปไม่ดีครับแหมเคลียร์ทิ้งกันออกมาครับโมนาโกแต่ยังเก็บตกได้ครับจังหวะนี้เบโดซินวา ไปทำเกมกันใหม่ครับ ซอนมองแล้วเปิดไปไม่ถึงโรนัลโดอีกครับโอ้โหเคลียร์กันได้ดีจริงๆครับทางด้านของโมนาโกครับ น่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายครับซอน หาเหลี่ยมเปิดเปิดไปไม่ถึงอีกตามเคย แล้วจบสี่สิบห้านาทีแรกครับที่ฝรั่งเศสครับเนกกระดอนยูไนเต็ดครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังครับเนกกระดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเบโดซินวาครับออกมาให้คริสเตียโนโรนัลโด มาให้จูดจูดออกมาทางขวาให้ฮาคิมี่ต่อให้เวเนซุจูเนียโดนเสียบหน้าคว่ำลงไปรับช่วงต่อครับฮาคิมี่เปิดไปให้โรนัลโดโรนัลโดไม่ยอมกระโดดครับจังหวะนี้ เราเล่นกันสั้นๆอีกแล้วครับโมนาโกจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้วครับบอลที่เอนริเก้ เอนริเก้มองหาใคร มองหากอลวินครับ <laughs> โอ้โห กอลวินยังไงจังหวะนี้แม่โยกสวยครับมาแล้วครับมองเห็นเพื่อนแล้วตัวไกลเปิดถึงด้วยแล้วยังไงครับแม่ บอลไปไต่หน้าแข้งครับโอ้โหกลายเป็นเบาไปทั้งนั้นครับจังหวะนี้อลิซอนเปิดเกมขึ้นมาเร็วๆให้โรนัลโดไม่ถึงครับแล้วเอริเก้จะให้กอลวิน <laughs> โดนดักได้ครับเอามาแล้วจังหวะนี้เวเนซุจูเนียควบมาแล้วตะบึงมาแล้วเครื่อง สองเจ เปิดไปไม่แม่นครับโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่จูดครับจูดแทงช่องนี้มาให้เวเนซุจูเนียเห็นตัวข้างในแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงโอ้โหมึงจะเซฟไปไหนครับเนี่ย ขยันเซฟจริงๆเหรอพ่อคุณโอ้โห มาครับเอาแล้วมันยืนอะไรแบบนั้นวะนะ อะไรอ่ะเปลี่ยนเอาบุตรไอ้เควินเดอะบอยมาเปิดเออ มา นี่ จุดนัดพบของเราพุ่งพุ่งโค้งโค้งวืดบึ้มเรียบร้อย ทีนี้มึงไม่เซฟอะไรเวน <laughs> แม่งขยันเซฟเหลือเกินมาแล้วครับประตูที่สองของเนสการ์ดยูไนเต็ดครับทุกคนจังหวะนี้ความแม่นของเควินเดอะบอยครับเปิดดีจริงๆครับแล้วตัดได้อีกแล้วครับมาแล้วครับในการ์ดยูไนเต็ดครับจะสวนอีกแล้ว แทงช่องนี้มาให้คาริมเบนเซม่าเบนเซม่ายังไงโอ้ได้ด้วยครับแล้วมาแล้วครับ ตรงกลางมีเพื่อนรออยู่จ่ายมาเป็นบูโน่ยิงโอ้โหมึงเกมอีกแล้ว โอ้โหไม่หมดคำจะพูด มานี่ มึงต้องโดนแบบเดิมนี่แหละไปจุดนัดพบคราวนี้เสาแรกเรียบร้อย ดีโก้โจต้านะครับทุกคนโอ้โห ความแม่นนะครับของเควินเดอบรอยครับมงดีจริงๆครับดีโก้โจต้าจังหวะนี้ กดลงพื้นครับ นาทีที่แปดสิบห้าครับประตูที่สามของเนสการ์ดยูไนเต็ดครับเมาหมัดแน่นอนครับจังหวะนี้เอาแล้วมาต่อครับไม่หยุดครับมาอีกแล้วครับแบบเดิมครับยังไงครับเนี่ยเรามองไปที่ตัวไกลเป็นแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดถึงเข้ามาตรงกลางไม่ได้ครับ แม่แต่ทีมเวิร์คครับแต่ทีมเวิร์คมันแตกไปซะก่อนโอ้โหครับเตะเปิดขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรครับบอลอยู่ที่ดิคันไลท์ไลท์ออกมาให้เบนเซม่าเบนเซม่าแทงช่องนี้มาให้มาคาร์แรดฟอร์ดอ่าแต่ฟรีคิกไปก่อนครับแล้วใบเหลืองที่สองไปเลยครับเป็นใบแดงครับทบหนึ่งพัดหนึ่งครับจังหวะนี้อาบน้ำเร็วก่อนใครมา เรามาดูจังหวะนี้ครับทุกคนต้องเป็นเควินเดอบรอยนะครับ มารับหน้าที่ซะ ไก่ก็ต้องยิงนะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ตรงกลางครับพื้นที่ข้างใน เด้งละเต็มรอดพุ่งพุ่งอู้หู้ตรงตัวไอ้เวนเอ้ย <laughs> น่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายครับโมนาโก เรียบร้อยครับจบเก้าสิบนาทีครับที่ฝรั่งเศสครับในกระดอนยูไนเต็ดครับเอาชนะโมนาโกไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์ครับผม มานัดต่อไปของเรานะครับเจอกับแรดนะครับใน Global Challenge Cup รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับทุกคน เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ความหัวร้อนเกือบครอบงำ <laughs> แต่ก็ผ่านมาได้โอเคครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บๆมับ